ครับ สวัสดีครับ ผมอภิรัตน์นะครับ ประจวบโชคนะครับ เป็น สบต. ตำบลนาเชือกนะครับ ก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับบ้านธรรมดาธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามันก็เฒ่าแก่ชรามานะครับ ก็มีปัญหาสุขภาพ ไปหาหมอก็กินแล้วมันก็บ่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพิ่นเอามาให้ HERO นะครับ หลังจากที่กินไปนะครับ อาการที่มันสิดีขึ้นคือการเยี่ยวนะครับ เยี่ยวก็เยี่ยวพุ่ง เยี่ยวดีขึ้นนะครับ บ่แม่นว่ากินเม็ดเดียวเยี่ยวออกเลยเด้นะครับ ผมก็กินมาเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับ เยี่ยวพุ่ง เยี่ยวพุ่ง แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพนี่สิดีขึ้น การเข้าห้องน้ำเข้าหยังก็เป็นดีขึ้นกว่าที่บ่ทันได้กินจักเทื่อนะครับ หลังจากที่กินมาแล้วก็ยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ของเพิ่นนี่ดีอีหลีนะครับ HERO นะครับ ก็มันก็มีอีกอย่างนะครับ ที่ได้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ HERO ก็คือเฮ็ดให้ความเป็นหนุ่มเนี่ยขึ้นมา ขยับความเป็นหนุ่มขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่คนที่ปรารถนาก็คืออยากคืนความหนุ่มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าถ้าชีวิตครอบครัว ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไปนี่ รับรองว่าไปไผไปมันแท้นะครับ ถ้าได้คืนความเป็นหนุ่มมานี่ ชีวิตครอบครัวต้องอยู่กันได้ไปตลอดนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่อยู่กับชีวิตของครอบครัวทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ เอาส่ำนี้เนาะ